สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ช่อง Bpon ka palm นะครับ อยู่ในเกม Shadow Fight Arena นะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำเกมดีๆ อีกแล้วครับท่าน เป็นเกมแนวต่อสู้นะฮะ สุดโหดภาพกราฟิกสวยฮะ อยู่ในเกม Shadow Fight Arena นะครับ จริงเกมนี้ก็มีออกมาทั้งสามภาคแล้วนะฮะ ภาคนี้เป็นภาคที่ว่าค่อนข้างสมบูรณ์ฮะ ภาพกราฟิกสวยนะฮะ เพราะก่อนหน้านี้จะเป็นภาคสามที่ให้กราฟิกสวยเหมือนกัน แต่ตัวตัวภาคสามค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงฮะ ภายในเกมนะฮะ ตัวละครมีหลากหลายตัวนะฮะ ให้เราเลือกใช้นะฮะ เลือกเล่นกันฮะ เป็นเกมออนไลน์นะฮะ กราฟิกสวยครับ เดี๋ยวจะลองเล่นฮะ สักตาหนึ่งให้เพื่อนๆได้ชมกัน ว่าภายในเกมฮะเนื้อหาการเล่น ว่าจะมีความ smooth ความลื่นไหลยังไงฮะ ลองดูกันครับหมอนั้นเนี่ยเป็น เอ ไอ นะฮะ การต่อสู้ก็คือมันจะใช้การสุ่มเลือกผู้ต่อสู้นะฮะ ที่เลเวลใกล้เคียงกันนะฮะ ลองดูครับ ว่าใครจะหมู่หรือจ่าฮะ
เลือกมี
มีทั้งหมดเป็นทีมนะฮะ ทีมละสาม สามตัวฮะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนเข้ามาต่อสู้ก่อนนะครับ ผมเลือกนักพจน์ฉางนะ ต่อสู้กับไอตัวอะไรเนี่ย ชื่ออะไรจำไม่ได้ละ ปีศาจอะไรเนี่ย เดี๋ยวลองดูกันนะฮะ ภายในตัวเกมฮะ มีตัวข้อความนะฮะ สามารถส่งฮะทักกันได้อย่างเงี้ยฮะ สวัสดี หรือเป็นตัวอีโมจิฮะ นี่ฮะ การเล่นฮะ ถือว่าลื่นไหลดีฮะ ภาพเกมสวยฮะ แล้วก็โหมดการเล่นก็ smooth เป็นเกมฟรีอีกเกมหนึ่งฮะ ที่อยากแนะนำให้ดาวน์โหลดมาเล่นกันฮะ เพราะว่ากราฟิกค่อนข้างดีงามแล้วก็เอฟเฟกต์ดีฮะ เกมมือถือเดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลฮะ นี่ฮะ ลักษณะการเล่นจะเป็นลักษณะนี้ฮะ ความสามารถของตัวละครแต่ละตัวก็แตกต่างกันออกไปฮะ ต้องลองฝึก แล้วก็เลือกใช้ดูครับ มันจะมีโหมดให้เราฝึกอยู่ฮะ ฝึกการใช้ท่าต่างๆนะฮะของตัวละคร สนุกใช้ได้ฮะเกมนี้ ไม่หัวร้อนนะสำหรับคนที่ อ่าใจเย็นหน่อยไม่ไม่ต้องขี้โมโหฮะคือเล่นเรื่อยๆคลายเครียด ไม่ต้องคิดเยอะฮะ เป็นการชิงไหวชิงพริบ ก็คอยอ่าจะ พลาดท่าเสียทีอะไรเงี้ย สนุกฮะลองดูฮะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ฮะ ตัวนี้ใน Play Store ก็ สามารถ ดาวน์โหลดได้เลยฮะฟรีดาวน์โหลดนะฮะ ไฟล์ก็ค่อนข้างใหญ่ใช้ได้มือถือสเปคกลางๆฮะถือว่าเล่นได้ดี พวก Snap อ่าเจ็ดสองศูนย์ขึ้นไปฮะ ก็จะ การเล่นก็จะลื่นนะฮะ ประมาณนี้ฮะ ตัวภาพกราฟิก ก็ ดูฮะต้องแก้มือฮะตัวที่สอง มาเริ่มกันเลย ไกลจะหมูหรือจะอ่าครับปูม มาแล้วครับ เข้ามาดิก็มาดิก็มาดิ มาเลย เข้ามาเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่า อย่า นั่นแหละ นั่นแหละ ทุบอย่า อย่าโชว์ เนี่ยฮะ ปุ๊บ ใช้ได้เลยใช้ได้ นี่ โชว์ อือหือ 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 ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเละเลย พลาดท่าละ นี่แหละนี่ นะครับ โอ้โหโอ้โห ไม่ไหวจริงๆฮะ ต้องยอมฮะ ขอเกิดตัวสุดท้ายฮะลองดูฮะ ว่าใครจะอยู่หรือไปฮะ ไฟนี้ฮะ มาเลย ตัวสุดท้ายแล้วเราโอ้โหโอ้ โอ้โหเล่นหนัก โอ้โห โชว์นี่ รู้สมั่งใครเป็นใคร มาตัวชิงดำนะฮะ ใครจะอยู่หรือไปก็ จะเป็นเซตนี้นะฮะ
เล่นได้ครับ
ใครจะชนะ พร้อมรับ
ดูดาว
ตังกลับบ้านนะฮะมันจะมีเหรียญรางวัลนะเวลา เราชนะนะฮะ ถ้าขึ้นสีฟ้าๆเนี่ยเราสามารถกด
สวย
skill ใช้ได้นะฮะถ้า ตัวพลังนะเต็มหลอดสามารถกดใช้ได้ครับ แต่ต้องรอจังหวะดีๆนะฮะ ไม่งั้นอาจจะพลาดท่าได้ฮะอย่างเงี้ย ต้องให้มีจังหวะนิดนึงฮะ มาดีก็มาดี ก็มาดีฮุบอุ๊บอุ๊บก็มาดีอุ๊บ ตุ้มนั่นแหละ โชว์ อะโชว์อีกทีหนึ่ง
ครับ
เรียบร้อยครับนี่ฮะจะมีอีโมจิฮะ ถือว่าเป็นเกมที่
ใครสนใจ
ดีฮะดีฮะ
ฝาก
ลองฮะลองเลื่อนลองโหลดมาเล่นดูฮะ
อย่าลืมกด subscribe
กราฟิกสวยฮะระบบการเล่นลื่นพอสมควรฮะ ไม่ต้องไปเติมตังค์นะฮะเนี่ยเล่นฝึกไปเรื่อยๆฮะไม่ต้องเติมตังค์เหมือนพวก อาร์ โอ วี นะติ่ง อาร์ โอ วี ไม่ต้องว่าผมนะเพราะว่าเกมนี้ มันเป็นเกมสำหรับอ่าคลายเครียดนะฮะ
การเล่นถือว่าดี
ไม่ต้องใช้ อ่าสมองเยอะแยะแล้วก็ไม่ใช้ต้องใช้ตังค์เยอะด้วย ขอให้มีอินเทอร์เน็ตพอ นะครับ ตัวละครมีหลากหลายตัวมันจะมีโหมดฝึกนะฮะ ให้เราเข้าไป อ่าฝึก ท่าการเล่นของตัวละครแต่ละตัวนะฮะ
ตัวละคร
เดี๋ยวลอง ผมจะลอง อ่ากดเข้าไปฝึกให้ดูสักในโหมดการฝึกนะฮะ สักตัวนึงฮะ เป็นโหมดการฝึกนะฮะ ฝึกท่า ให้เรามั่นใจก่อนฮะค่อยออกสนามรบนะฮะ
ตัวละครแต่ละตัวก็ skill
ฝึกการใช้อ่า skill อะไรเงี้ย นี่ครับประมาณนี้ฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆนะฮะถ้าเกิดสนใจก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยฮะสำหรับการแนะนำเกมดีๆแบบนี้ครับพร้อมการรีวิว
กดติดตามด้วยนะครับช่อง
เกมแบบบ้านๆนะฮะต้องถือว่าแบบบ้านๆเพราะว่า เพิ่งจะรีวิว
วันนี้ก็
มันว่างไงช่วงโควิด
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี
ไม่มีอะไรทำ ก็แก้เครียดไปนะ ไม่ว่ากันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
Wow.